ทีนี้กลับมาจากคลิปที่แล้ว เรารีวิวไปแล้วใช่ไหม เราได้ความว่า ตัวชิปตัวเนี้ย มันจะปล่อยสัญญาณมาจากขานี้เพื่อไปขับขา gate ของ N Channel MOSFET ตัวนี้ครับ เพื่อจะไปขับ piezo ทีนี้ ที่จริงผมอยากจะตัดต่อตรงไฟเลี้ยง แต่มันจะไม่ได้ เพราะว่ามันต้องมาคอยกดสวิตช์เปิดปิดตลอด ก็เลยมาตัด ตรงด้าน output ของตัวนี้ วงจรอันเดิมครับ มันจะเป็นลักษณะนี้ output ก็คือตรงนี้ จะต่อมาที่ R เห็นไหม จะเห็นไหมวะ เดี๋ยว นะ โอ้ย output ตัวนี้นะครับ ต่อมาที่ R 221 ตัวนี้ 220 โอห์ม แล้วก็จะวิ่งพืดไปเข้าขา gate ตัวนี้ เพื่อจะควบคุม MOSFET ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ก็เป็นเบอร์ AO 3004 หรือว่ารหัสที่เขียนนะคือ A09T นะฮะ ก็จะควบคุมตัวนี้ เสร็จแล้วก็จะออก ไป ต่อวงจร ของ piezo นะครับ วงจรก็จะประมาณนี้ มีไฟจ่ายรออยู่ที่ piezo แล้ว แล้วก็ตัวนี้ เป็นตัวช็อตลงมาที่กาวนะฮะ ประมาณ ผมตีความได้อย่างนี้นะ แล้ว R ตัวนี้มีไว้ทำไม R ตัวนี้มีไว้ช็อตลงกาวครับ เพื่อ ให้ตอนที่ไม่ได้จ่ายสัญญาณไปให้มันดับ ให้มัน cut off นะฮะ เพราะว่า MOSFET ถ้าไม่ได้ช็อตสัญญาณทิ้งมันก็จะทำงานอยู่อย่างนั้น โอเค แผนของเราก็คือ เราจะใช้วงจรนี้ครับ ที่เราบอกว่าเราจะตัดสัญญาณควบคุมมัน ทีนี้ เราจะใส่ MOSFET เบอร์เดียวกันนี่แหละ AO 3004 นี่แหละ เพื่อจะตัดไม่รู้ผมต่อถูกเปล่านะ S มันต้องอยู่ตรงนี้ D อยู่ตรงนี้เปล่าว่าไม่แน่ใจแต่ผมต่อนี้มันใช้ได้ <laughs> ลองถ้า ลองทำตามแล้วกันมันใช้ได้โอเค นี่สัญญาณนะครับ สัญญาณ input ที่จะไปควบคุมณตอนนี้เราใช้เป็นตัวนี้ rcwl นะฮะ0516ตัวนี้ input ของเขารู้สึกจะรับได้ถึง28โวลต์เลยมั้ง กี่โวลต์ถึง28โวลต์นี่แหละ ใช้เป็นขานี้นะครับ ขา in V in V in ground out นะฮะ ส่วน 3.3 นี่คือ ไฟที่ผ่าน regulate ตัวนี้นะครับ สามารถจ่ายได้100มิลลิแอมป์ output จะเป็น 3.3 โวลต์นะฮะ วงจรนี้ จะใช้ไฟ 3.3 โวลต์ในการ output ออกมา output ก็จะมาขับตัวนี้แหละ ปรื๊ดมาเข้า MOSFET ตัวนี้ ก็เข้าวงจรเดิมครับ เป็นลูกเป็นพันออกมา ก็มาเข้าตัวนี้ ตัวนี้ก็จะ switching ให้เป็นพันกลับไปทำงานเหมือนเดิม ไม่มีอะไรซับซ้อน มันยากตรงที่ตอน จะต่อตัวนี้ นี่ กับตอนทดลอง พอเราจะใช้งานจริง เราก็ต้องมาต่อลักษณะนี้ครับ ผมก็จะ เอา R ตัวนี้ออก จะมองเห็นไหม เชื่อม R ตัวนี้ออกไป แล้วก็หมุนจับหมุนมาลักษณะพืชมาตั้งตรงแบบนี้ ตอนแรกมันนอนอยู่ใช่ไหม จำได้ไหม ตอนแรกมันนอนอยู่อย่างนี้ เราก็ถอดออกเราก็จับมันตั้งขึ้นชึบ เสร็จแล้วก็เชื่อมขาเนี่ยกับขา S ขาซอส ของตัว นี้ เห็นไหม R ที่จับตั้งขึ้น R ไม่เห็น R ไม่เห็น R ไม่ เห็น R ไม่เดี๋ยวเปิดไฟ เห็น R อยู่ข้างล่างไหม R ตัวนี้เชื่อมตั้งขึ้นอันนี้ลอยนะครับอันนี้ไม่ได้ขานี้ลอยนะฮะไม่ได้ต่อขาเนี้ย R เชื่อมตั้งขึ้นเสร็จปั๊บ ก็จะเชื่อมกับขานี้ ขา S นะฮะ เห็นไหมตามลายวงจร ขา R ตัวนั้นจะเชื่อมกับ S เสร็จแล้วไอตัวที่เหลือก็คือขาเดนนะฮะ ขาเดนตามลายวงจรก็คือปึ้งวิ่งไปต่อกับตัว นี้ output ของ IC ตัวเดิมนะฮะนี่เห็นไหม ก็คือขาที่เราเชื่อม R ออกแหละ ขาทางซ้ายมือนะ เสร็จแล้วมันจะเหลืออยู่ขาหนึ่งครับ ก็คือเป็นขาของตัวเกต ขานี้ จะเห็นได้ว่ามันลอยนะฮะ มันไม่ได้ต่ออะไรเลย เราก็จะเอา input ที่เราจะควบคุมมันนี่แหละ มาเข้าตัวนี้ มันแค่นี้เอง ตัว เกตตัวนี้ผมจำไม่ได้มันขับได้เท่าไหร่ แต่ ผมใช้แรงดันหลักเป็นตัวเดียวกับลิเธียม ที่ขับวงจรนี้ประมาณ 3.9 ประมาณเนี้ย มันก็โอเค เอาพุตออกมา 3.3 ขับตัวนี้ ถ้าคุณใช้เป็นวงจรอื่น เช่น pyro sensor พวก IR ตระกูล IR ตระกูล Reflex อะไรต่างๆ ผมว่ามันน่าจะโอเคนะ ลองดูอะตัวเนี้ยจริงๆคิดว่าจะเอาไป ใส่แอลกอฮอล์ล้างมือเหมือนกันนะ แต่ไม่รู้ว่าพอมันผ่านเปียโซ่ไฟแม่งจะลุกพ่นไฟมา แล้วก็เป็นเซ็นเซอร์แบบจิ๋วๆไง เอามือไปอังแล้วก็พ่นล้างมือ แต่ผมดูละอองมาแล้วไม่ค่อย work ทีนี้มันทำงานละตามต้นคลิปที่ได้เห็น ปัญหาคือ มันทำงานไวไป มันตัดต่อเร็วเกิน ไอ้นี่มันทำงานต่อการชาร์จครั้งนึงได้แค่ 14 นาที ถ้าเราให้มันทำงานบ่อยขนาดนั้นอะแป๊บเดียวหมด เราก็จะมาปรับที่ตัวนี้ มันสามารถใส่ R หรือ C นี่แหละ เพื่อเพิ่มระยะเวลา น่าจะเป็น CTM มั้งไม่แน่ใจ ในการ repeat detect แต่ละครั้งได้ ก็จะนานขึ้นหน่อย ตัวนี้ผมตั้งใจจะเอาไปใส่พวกตะไคร้หอม ไล่ยุง ก็ เดี๋ยวถ้า มีตัวเก็บประจุ เดี๋ยวลองหาดูก่อนเผื่อใช้ได้ โอเค เราใส่ ตอนแรกเราใส่ C เพื่อจะเปลี่ยนค่า C ตรงนี้ ปิดก่อน C ตรงนี้ ก็จะเปลี่ยนค่า trigger repeat แต่มันกลายเป็นว่า มันหน่วงเวลาที่ทำงานนานขึ้น ซึ่งเราไม่เอา ต่อไป ผมก็เลย คิดว่าผมลดระยะตัวจับดีกว่า ใส่ R-GN เข้าไป 1M นะครับ เขาบอกว่าจะลดจาก 7 เมตรหรือ 4 เมตร นี่จะมาทดสอบดู ฉี่ใส่วงจรเลยฉลาดมาก ห้องล็อกสัตว์ เห็นไหม นี่คือเราอยู่ ประมาณนี้นะนี่ก็ประมาณ2 เมตร อันนี้2 เมตรนะครับ โอเคนะเดี๋ยว2 เมตร ให้ผมลองขยับตัวดู มันตรวจจับเบาลงมาเยอะเลย โอเค เราวัดกระแสกันต่อ มา ในส่วนกระแสของการป้อนที่ 3.95 โวลต์นะครับ ถ้าเราจิ้มปุ๊บจะเป็นป้อนวงจร microwave detector นะฮะ กิ้งไม่ได้เอาดิ เอาดิมีกิ้งเอา จึ๊บ ตอนนี้จะป้อนหลอด LED ก่อนเลย แล้วก็เป็น microwave detector นี่ หลอด LED ดับแล้วอันนี้คือการกินกระแสของ microwave detector นะครับ 2.63 มิลลิแอมป์ อ๋อนี่สัตว์น่ารำคาญ 2.63 มิลลิแอมป์นะฮะ แล้วก็ ตอนที่มันทำงานนะครับพ่นไปข้างนู้นเลย อันนี้เป็น 98 มิลลิแอมป์ตอนที่ยังไม่ทำงาน เดี๋ยวลองดูตอนมันฉีด ล่วงไปล่วงมาไม่ทำงานซะแล้ว นึกว่าสายหลุด ก็ไม่ใช่ จะปักชึกลงมาให้แน่นๆเลยครับ คลิปมันยาวเพราะอะไรแบบนี้แหละ อุปกรณ์ไม่พร้อม เปิดนะ 10 ถ้าผม จัดการทำลายทั้งหมดนี่ด้วยความโมโหมันจะเป็นนะ อะไรที่วุฒิภาวะต่ำมาก 10.4 มิลลิแอมนะฮะ โอเค ตอนทำงาน 203 202 201 201 กรุณาหยุดด้วยครับ ไม่งั้นมันจะหมด นี่พี่แกก็เล่นทำงานไม่หยุดเลยครับผม ผมนี่แบบอึ้งเลย มันช็อตที่อะไรวะ 10 ลองกันดูไปหลายรอบแบบเซ็งๆเลย 190 โอเคนะ สรุปกันที่ 190 โอเค เดี๋ยวลองต่อกลับเข้าไปที่แบต ดูแล้วก็ปิดฝาดูว่ามันจะโอเคไหมโอเค ยังวะ ยังวะ ยังว่าเกะกะชิบหายเลย ยังว่า นี่แม่งแสบตาดี เราก็จะติด อันนี้วิ่งร้อยมาข้างหลังนี้ อันนี้เราก็จะ เข้าเลย มีแอปเข้าที่หลุด นี่เราก็จะร้อยขึ้นมาจากข้างหลัง ขั้วลบ แฟลตไม่เลยครับ ที่จริงมันต้องติดสวิตช์ ไม่งั้นมันจะกินไฟ 2 มิลลิแอมป์ตลอด เดี๋ยวเราหาสวิตช์มาใส่เดี๋ยว ก่อน เดี๋ยวก่อน สวิตช์ตัดแบตแล้ว เดี๋ยวค่อยทำเอาไป test กัน นี่ แล้วก็ ใช้ การนี้แหละ มามึงติดนี่ก่อนเลย ที่แม่งเหลือโคตรเยอะ มีแบตอยู่นี่น่าจะยัดได้ประมาณ3แถว ให้4แถวเลย โอเค ปิดฝา ฝาอยู่นี่ ชิป ว้าว เปรี้ยวซะละมึง เกิดอะไรขึ้น นี่ไง เอาไขควงหาย เย็ด ไปมาลองดิ นี่เลยขยับนะ หยุดไปละ แหม่ นี่หยุด นิ่งๆ นี่ขยับ แจ๋ว โอเค สวัสดีครับ คลิปยาวชิบหายเลย บ๊ายบาย หยุด แหม แจ๋ว